รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หารือแนวทางการแลกเปลี่ยนรายการและการจัดรายการร่วมกันเพิ่มช่องทางการเข้าถึงองค์ความรู้ที่หลากหลาย รองศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ ทองเงาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือสถานีวิทยุมทรธัญบุรีและทีมงานฝ่ายผลิตรายการได้เดินทางเข้าพบผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพร สุวรรณวาจกกสิกิจผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือสถานีวิทยุมก. KU Radio Plus ทีมงานฝ่ายรายการฝ่ายสื่อสารองค์กรและฝ่ายเทคนิคณสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพมหานครเพื่อหารือถึงแนวทางการแลกเปลี่ยนรายการการสร้างเครือข่ายและเพิ่มช่องทางการออกอากาศร่วมกันโดยความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นแนวทางในการดำเนินการจัดรายการร่วมกันระหว่างทั้งสองสถานีวิทยุในอนาคตเพื่อสนับสนุนและเผยแพร่องค์ความรู้ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะทั้งรูปแบบสื่อกระจายเสียงและรูปแบบสื่อออนไลน์